ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ชื่อไม่ดังแต่ฝีเท้าปัง โอเว่นฮากรีฟชูวาตารุเอนโดของดี โอเว่นฮากรีฟอดีตกองกลางคนดังแสดงความเชื่อว่าวาตารุเอนโดมิดฟิลด์ชาวญี่ปุ่น ถือเป็นการเสริมทัพที่ยอดเยี่ยมของลิเวอร์พูล ด้วยความที่ต้องเสียทั้งจอร์แดนเฮนเดอร์สันและฟาบินโญในช่วงซัมเมอร์นี้ทำให้ลิเวอร์พูลตามล่ากองกลางตัวรับอย่างหนักในช่วงที่ผ่านมา โดยตอนแรกพวกเขาตกเป็นข่าวกับมอยเซสไกเซโดกับโรเมโอลาเวียอย่างหนัก แต่ทั้งสองคนนั้นกลับปฏิเสธที่จะเล่นให้หงส์แดงทำให้ทีมของกุนซือเจอร์เก้น คล็อปป์เบนเป้ามาดึงเอนโดแทน อดีตดาวเตะไบเยิร์นมิวนิกและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกล่าวว่า เขาไม่ใช่ชื่อที่เซ็กซี่เหมือนที่หลายคนต้องการ แต่เขาเป็นนักเตะที่จะสร้างผลกระทบได้อย่างมาก ผมชอบเขาสุดๆ เขาจะเป็นเบอร์ 6 ที่ดีให้กับพวกเขา เขาทำได้ยอดเยี่ยมตอนที่ไม่ได้ครองบอล เขาไล่กดดันคู่แข่งได้ดี ทำผลงานได้สุดยอดในลูกกลางอากาศ ทั้งที่มีส่วนสูงแค่5 ฟุต 10 นิ้ว เขากระโดดได้สูงจนน่าทึ่ง เขาเป็นทั้งกัปตันทีมให้สตุตการ์ดและทีมชาติของตัวเองด้วย เขามีความเป็นผู้นำอย่างแท้จริง เขามีค่าตัว 20 ล้านยูโร เพราะเขามีอายุ 30 ปีแล้ว และเหลือสัญญากับทีมเดิม 1 ปี แต่ผมคิดว่าลิเวอร์พูลเหมือนกับถูกแจ็คพอตนิดๆในดีลนี้เลย จิมเพียสบอกว่าสถานการณ์ในตอนนี้ลิเวอร์พูลไม่มีความคิดที่จะซื้อนักเตะประเภทหมายเลข 6 มาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เพิ่มแล้ว เป็นการแสดงให้เห็นว่าคล็อปเชื่อมั่นในตัววาตารุเอนโดอย่างมาก เขาถูกดึงเข้ามาเพื่อให้เป็นตัวจริง โดยความที่สเตฟานไบสติดกลับมาสู่ทีมได้ในวันเสาร์หลังเจ็บจนต้องพักไป 5 เดือน ซึ่งเขาจะเป็นตัวเลือกสำรองที่เหมาะสมในตำแหน่งนี้ อย่างไรก็ตามสิ่งที่ลิเวอร์พูลยังต้องมองหาอยู่คือกองกลางแบบสารพัดประโยชน์ พวกเขาสนใจในตัวไรอันกราเฟนแบกมานานแล้ว แต่ไบเยิร์นมิวนิกมีจุดยืนมาตลอดช่วงซัมเมอร์ว่าไม่คิดที่จะขาย ดาวเตะทีมชาติเนเธอร์แลนด์ไม่มีโอกาสได้ลงเล่นมากนักในเยอรมนีนับตั้งแต่ที่ย้ายมาจากอาแจ็กซ์เมื่อช่วงซัมเมอร์ปีก่อน ด้วยค่าตัว 21 ล้านปอนด์ อย่างเกมกับแวร์เดอร์เบรเมนเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเขาก็เป็นตัวสำรองที่ไม่ถูกใช้งาน ถ้าหากบาเยิร์นเปลี่ยนจุดยืนของตัวเองและพร้อมจะรับฟังข้อเสนอจากทุกทีมแล้วล่ะก็ลิเวอร์พูลจะร่วมวงล่าตัวเขาด้วย ขุมกำลังของคล็อปยังดูไม่พร้อมเท่าไหร่ มิดฟิลด์อีกหนึ่งคนจะเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญ เพื่อเติมเต็มสิ่งที่พวกเขามีอยู่ในตอนนี้ และถ้าเป็นไปได้ลิเวอร์พูลก็คงอยากเสริมแกร่งในแนวรับเช่นกัน ดูเหมือนว่าทาคุมิ มินามิโนะจะสามารถยืนหยัดกับโมนาโกได้แล้วในเวลานี้ หลังจากที่ฤดูกาลใหม่นี้เขาเริ่มต้นได้อย่างยอดเยี่ยมเลยทีเดียว 2 เกม 2 ประตู 2 แอสซิสต์ ก่อนหน้านี้ทาคิมีการเตรียมพร้อมที่ดีอย่างมากในช่วงปรีซีซั่นสำหรับซัมเมอร์ที่ผ่านมา หลังจากฤดูกาลแรกเขาถูกแฟนบอลโมนาโกยกให้เป็นการเซ็นสัญญาที่ยอดแย่ที่สุดในฤดูกาลที่ผ่านมา ที่จะบอกก็คือมีความเชื่อมาโดยตลอดว่านักเตะชาวญี่ปุ่นเกือบทุกคนมักที่จะมีพลังอะไรบางอย่างที่เรียกว่าความมุ่งมั่นออกมาเสมอ พวกเขาจะไม่หมดหวังต่อความล้มเหลวไม่ว่าจะกี่ครั้งกี่หนก็ตาม เช่นเดียวกับเส้นทางของวาตารุเอนโดใครจะไปเชื่อว่าท้ายที่สุดแล้วความฝันของเขาจะกลายเป็นความจริงในการเล่นให้กับสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสโมสรหนึ่งในยุโรปและพรีเมียร์ลีกที่เขาฝันถึงในวัย 30 ปีเศษๆแบบนี้กัน วิเคราะห์ภาพรวมทีมบิ๊กซิกฤดูกาลนี้จากมุมมองตำนานอลัน เชียเรอร์ อลัน เชียเรอร์ตำนานกองหน้าทีมชาติอังกฤษออกมาแสดงความคิดเห็นที่น่าสนใจถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นในศึกพรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2023-2024 ของบรรดาทีมดังอย่างอาร์เซนอล แมนเชสเตอร์ซิตี้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ลิเวอร์พูล ท็อตแนมฮอตสเปอร์ เชลซี และนิวคาสเซิลยูไนเต็ด อดีตหัวหอกนิวคาสเซิลเริ่มกล่าวถึงต้นสังกัดเก่าว่ามันวิเศษมากที่ได้เห็นนิวคาสเซิลจบด้วยท็อปโฟร์ของพรีเมียร์ลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้วแต่มันจะเป็นเรื่องมหัศจรรย์จริงๆหากพวกเขาทำได้อีกครั้งในซีซั่นนี้ผมหวังว่าพวกเขาจะทำได้ดีขึ้นแต่การจบอันดับที่ 5 ยังคงเป็นความสำเร็จที่ยอดเยี่ยมและทำให้สโมสรอยู่ในเส้นทางที่พวกเขาต้องการจะไป นิวคาสเซิลทำการเซ็นสัญญาที่ดีจริงๆในช่วงซัมเมอร์นี้และใช้เงินจำนวนมากเพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมของพวกเขา แต่ทีมอื่นๆต่างก็พัฒนาไปเช่นกันครั้งนี้เอ็ดดี้ฮาวต้องรับมือกับการแข่งขันฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยและต้องพยายามรักษาความเข้มข้นในการเล่นของทีมให้ได้ ฮาวชอบนักเตะอายุน้อยฟิตและกระหายในการเล่นของเขาและเขาได้เซ็นสัญญากับนักเตะในสไตล์นั้น3คนคือซานโดโตนาลีติโนลิบราเมนโตและฮาวิบานส์ผมชอบสิ่งที่นิวคาสเซิลทำในฤดูกาลที่แล้ว ความฝันคือการคว้าถ้วยรางวัลและพวกเขาใกล้จะสิ้นสุดการรอคอยอันยาวนานเพื่อคว้าถ้วยรางวัลในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาหลังจากเข้าไปถึงรอบชิงชนะเลิศคาราบาวครับผมอยากเห็นพวกเขาผ่านเข้ารอบลึกๆฟุตบอลถ้วยในประเทศอีกครั้งและหวังว่าพวกเขาจะก้าวไปอีกขั้นและคว้ามันมาได้ ผมไม่ได้คาดหวังแบบเดียวกันเกี่ยวกับแชมเปี้ยนลีกเลยแต่การมีค่ำคืนที่ยิ่งใหญ่ในยุโรปกลับมาอีกครั้งจะเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อบรรยากาศอันน่าตื่นเต้นที่เราเคยได้รับในโอกาสเหล่านั้นที่เซนต์เจมส์พาร์คเมื่อผมยังเป็นนักเตะเป็นสิ่งที่ผมจะไม่มีวันลืมและสนามแห่งนี้จะสั่นสะเทือนทุกทีมที่มาเยือนแม้เพียงแค่ในรอบแบ่งกลุ่มก็ตามผมรอไม่ไหวแล้ว เชียเรอร์กล่าวถึงแมนซิตี้ว่าหลายสิ่งให้ตั้งตารอสำหรับนิวคาสเซิลแต่ตามความเป็นจริงแล้วพวกเขาคิดเกี่ยวกับการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ไม่ได้ แมนซิตี้ยังคงเป็นทีมที่น่าจะคว้าแชมป์และผมไม่เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงในช่วง 10 เดือนข้างหน้า แมนซิตี้ประสบความสำเร็จอย่างไม่น่าเชื่อในการคว้าทริปเปิลแชมป์ครั้งล่าสุดและกลายเป็นแชมป์ยุโรปเป็นครั้งแรกนั่นเป็นส่วนหนึ่งในงานของเป๊ป กวาร์ดิโอลา คือการทำให้นักเตะกระหายที่จะเล่นมากขึ้นเขาทำมันได้อย่างยอดเยี่ยมจนถึงตอนนี้พวกเขาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้5สมัยจาก6ฤดูกาลที่ผ่านมาและทีมพัฒนาอย่างต่อเนื่องทุกปีดูเหมือนว่าไม่มีความแตกต่างใดๆเลยเมื่อพวกเขาเสียนักเตะคนสำคัญไป ผมจึงไม่คิดว่าพวกเขาจะแย่ลงหลังจากอิลคาย กุนโดกันและริยัดมาเรสจากไปแล้ว ยอสโก กวาดิโอและมาเตโอ โควาซิชต่างก็เป็นการเซ็นสัญญาที่ดีมากผมจะไม่แปลกใจเลยถ้าหากพวกเขาดึงผู้เล่นแนวรุกเข้ามาอีกในไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า พวกเขามีความแข็งแกร่งทุกพื้นที่และไม่ต้องกังวลเนื่องจากการทำประตูเพราะมีเออร์ลิง ฮาแลนด์ เขายิงไป52ประตูจาก54จากทุกรายการในปี 2022 ถึง 2023 และในการเล่นให้แมนซิตี้เขาจะมีโอกาสทำประตูได้มากขึ้นแน่นอนผมไม่สงสัยเลยว่าเขาอาจจะทำลายสถิติต่างๆอีกครั้งมันเป็นเพียงคำถามว่าเมื่อไหร่ ฮาแลนด์เพิ่งจะอายุ 23 เมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อนและด้วยวัยนั้นในฐานะกองหน้าคุณยังคงเรียนรู้และพัฒนาส่วนต่างๆในเกมของคุณแน่นอนว่าผมเคยเป็นแบบนั้นมาก่อนเขารักการทำประตูมันจึงเป็นความคิดที่น่ากลัวสำหรับคู่ต่อสู้และโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเล่นภายใต้ผู้จัดการทีมอย่างกวาร์ดิโอลา อดีตดาวยิงเลือดผู้ดีกล่าวถึงอาร์เซนอลว่าอาร์เซนอลไล่ตามแมนซิตี้ใกล้เคียงที่สุดในฤดูกาลที่แล้วและผมก็เห็นว่าพวกเขาจะทำมันได้อีกครั้งคุณไม่ได้ใช้จ่ายมากมายมหาศาลเพื่อจบอันดับ2อีกครั้งหรอก คุณทำเพราะคุณต้องการเป็นแชมป์พวกเขาสนับสนุนมิเกลอาร์เตต้าในตลาดซื้อนักเตะรอบนี้และความทะเยอทะยานของพวกเขาก็ชัดเจน พวกเขาจ่ายเงินจำนวนมากเพื่อซื้อเดแคนไรซ์เขาเป็นผู้นำและเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมเราต้องรอดูว่าอาร์เตต้าจะใช้งานเขากับโทมัสปาเตในตำแหน่งกองกลางอย่างไร แต่การเล่นเกมรุกเป็นส่วนสำคัญของไรซ์เช่นกันดังนั้นเขาสามารถทำได้อย่างแน่นอนหากถูกขอให้ทำสิ่งเดียวที่ผมกังวลสำหรับอาร์เซนอลคือกาเบรียล เคซุส เขาจะพลาดการออกสตาร์ทฤดูกาลด้วยอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าแล้วใครจะได้เล่นในแดนหน้าในช่วงที่เขาไม่อยู่ พวกเขาดึงไคฮาแวตมาจากเชลซีแต่เขาไม่เคยโดดเด่นในฐานะผู้เล่นหมายเลข9เอ็ดดี้ เอ็นเคเทียเข้ามาในทีมและทำผลงานได้ดีเมื่อเคซุสไม่ได้ลงเล่น3เดือนหลังฟุตบอลโลกแต่ถ้าอาร์เซนอลต้องการคว้าแชมป์ลีกพวกเขาจำเป็นต้องให้เคซุสฟิตพร้อมลงสนาม ส่วนแมนยูไนเต็ดนั้นเชียเรอร์กล่าวว่าเมื่อพูดถึงกองหน้ามันเป็นเรื่องที่น่าสนใจที่จะเห็นว่าราสมูส ฮอยลุนจะโชว์ฟอร์มอย่างไรกับแมนยูไนเต็ดเมื่อเขาหายจากอาการบาดเจ็บเขาอายุแค่ 20 ปีและ 72 ล้านปอนด์ก็เป็นเงินจำนวนที่เยอะมากแต่แน่นอนว่าพวกเขาซื้อเพราะศักยภาพของเขาเช่นกัน นอกจากนี้เชียเรอร์แสดงความเห็นถึงบรรดาทีมที่เหลือว่าทีมของเจอร์เก้น คล็อปป์เป็นทีมเดียวที่หยุดแมนซิตี้จากการคว้าแชมป์ตั้งแต่ปี 2017 หลังจากพวกเขาเป็นแชมป์ในปี 2020 แต่พวกเขาไม่ได้อยู่ในระดับนั้นในขณะนี้ เป้าหมายของพวกเขาคือแค่กลับไปสู่ท็อปโฟร์เพราะพวกเขาต้องการกลับไปเล่นฟุตบอลแชมเปี้ยนลีกและนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมพวกเขาถึงต้องการคว้าตัวอเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์และโดมินิก โซบอสไล ผมไม่กังวลเกี่ยวกับตัวเลือกเกมรุกของพวกเขาและพวกเขาได้ปรับปรุงแผงมิดฟิลด์ใหม่หลังการจากไปของจอร์แดนเฮนเดอร์สัน ฟาบินโญและเจมส์มิลเนอร์แต่มาดูกันว่าพวกเขาจะเล่นเกมรับได้อย่างไรผมไม่มั่นใจเลย มันยากที่จะรู้ว่าเราจะคาดหวังอะไรจากเชลซีแต่แน่นอนว่าเป็นไปไม่ได้ที่พวกเขาจะแย่เหมือนเมื่อฤดูกาลที่แล้วซึ่งเป็นเรื่องน่าอายสำหรับพวกเขามากๆเมาริโซ โปเชติโนจะไม่ยอมให้เป็นแบบนั้นอีก ผมอยากจะบอกได้ว่าแอสตันวิลล่าเป็นม้ามืดในการติดท็อปซิกเพราะพวกเขาทำได้ดีเมื่ออูไนเอมรี่เข้ามาคุมทีมในช่วงกลางฤดูกาลที่แล้วพวกเขาแสดงให้เห็นแล้วว่าเป็นทีมที่ดีและด้วยประสบการณ์ของเอเมรี่พวกเขาจะอยู่ในกลุ่มหัวตารางอีกครั้ง ส่วนเป้าหมายของสเปอร์คือกลับไปที่แชมเปี้ยนลีกเช่นกันแต่โอกาสของพวกเขาในการติดท็อปโฟร์ดูน้อยลงมากเมื่อแฮร์รี่เคนย้ายไปไบเยิร์นมิวนิกซึ่งสเปอร์ไม่ต้องการเห็นเขาย้ายออกไปแบบฟรีๆแต่มันเป็นเรื่องใหญ่สำหรับผู้จัดการทีมคนใหม่อย่างอังเก้โปสเตโคกลูที่จะเสียผู้เล่นตัวหลักไปตั้งแต่เริ่มฤดูกาลใหม่เคนมีฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมในปีที่แล้วโดยยิงไป30ประตูจาก38เกมในลีกและฟอร์มของเขาเป็นรองแค่ฮาแลนด์แต่ผมคิดว่าสเปอร์ก็ยังจบแค่อันดับ8เท่านั้น หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ